โรงเรียนบ้านท่ามงคล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพทุกๆท่านค่ะ โรงเรียนบ้านท่ามงคล ตั้งอยู่ที่ ตำบลแม่สาคร อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง บริหารงานโดย นายนิรันดร์ยอดคำ ปัจจุบันมีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน องค์ประกอบที่หนึ่ง นโยบายของโรงเรียน โรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งประกอบด้วย ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และผู้แทนองค์กรชุมชนต่างๆ ทั้งนี้ โรงเรียนก็มีการจัดทำนโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งโรงเรียนก็มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่รองรับนโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดังกล่าวด้วย องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพ มีคณะทำงานรับผิดชอบในแต่ละโครงการ และมีผู้นำอนามัยโรงเรียน มีระบบนิเทศติดตาม และนำผลที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนาในโครงการต่อไป องค์ประกอบที่สาม โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนมีโครงการที่เกี่ยวกับสุขภาพ การมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน กิจกรรมกำจัดลูกน้ำยุงลาย กิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เป็นต้น องค์ประกอบที่สี่ การจัดสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ โรงเรียนมีการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ โดยการจัดการควบคุม ดูแล และปรับปรุงสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่ถูกสุขลักษณะ เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสุขภาพทั้งกายและจิตใจ องค์ประกอบที่ห้า บริการอนามัยโรงเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการตรวจและเฝ้าระวังปัญหาสุขภาพ ได้รับบริการสุขภาพที่เหมาะสมตามวัย และนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมพื้นฐานที่จำเป็น ซึ่งก่อให้เกิดการตระหนัก และเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพของตนเอง องค์ประกอบที่หก สุขศึกษาในโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมสุขศึกษาในหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหาร กิจกรรมแปรงฟัน เป็นต้น องค์ประกอบที่เจ็ด โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย นักเรียนส่วนใหญ่มีการเจริญเติบโตตามมาตรฐาน และไม่มีภาวะขาดสารอาหาร โรงเรียนมีการจัดทำโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งนักเรียนทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวัน และนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกได้ดื่มนมที่โรงเรียนทุกวัน องค์ประกอบที่แปด การออกกำลังกายและนันทนาการ โรงเรียนมีสถานที่และอุปกรณ์ออกกำลังกายที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน โรงเรียนมีการจัดทำกิจกรรม การแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน และนักเรียนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง องค์ประกอบที่เก้า การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม โรงเรียนมีการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความร่วมมือกับครูและผู้ปกครอง ในการดูแลนักเรียนทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน องค์ประกอบที่สิบ การส่งเสริมสุขภาพบุคลากรในโรงเรียน บุคลากรในโรงเรียนมีการประเมินสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และบุคลากรในโรงเรียนร่วมกิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพต่างๆ ที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ความสำเร็จในการพัฒนาโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพขึ้นอยู่กับความสามารถในการประสานความร่วมมือระหว่างทุกหน่วยงานของสังคม ซึ่งโรงเรียนบ้านท่ามงคลสามารถประจักษ์ความร่วมมือแก่ครู นักเรียน ผู้ปกครอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านท่าเลอ และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาคร เพื่อพัฒนาโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพสู่ความสำเร็จและพัฒนาสู่ความยั่งยืนต่อไป